สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันมาดูว่าข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณ คืออะไรนะคะ เราจะมาดูกันเป็นคลิป ที่สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาในการรับชมคุณเข้ามาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ ก็คือพลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณณเวลานั้นเลยเนาะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวนะคะ มันจะคล้ายๆเดิมเนาะมี มีเพื่อนๆคอมเมนต์ทำไมพลังงานดูเดิมๆ คือจริงๆอ่ะพลังงานความรักอ่ะ อาจจะไม่แตกต่างกันมากนะคะ ก็จะมีสมหวังผิดหวังเสียใจนะคะ คนเก่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะวนอยู่ลูปเดิม แต่นกจะพยายามอ่านให้มัน มีความแตกต่าง มากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค มาต่อกันเลยค่ะ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณคืออะไรนะคะ นกขอหนึ่งใบนำเรื่องนะคะว่าข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณคืออะไร โอ้โห ไพ่ดีมากเลยอะใบเนี้ย ขึ้นเดอะสตาร์นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีกุม พลังงานของความหวัง ความรักที่คุณเฝ้าปรารถนาที่จะได้เจอ ความรักที่คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาในหัวใจ เหมือนกับ คุณส่งพลังงานนี้ออกไปแล้วนะคะ ว่าคุณเชื่อแล้วก็ ศรัทธาในความรัก ที่คุณคุณต้องการอยู่ในใจนะ ความรักดีๆ ความรักที่อบอุ่น ความรักที่สบายใจ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยกำลังส่งพลังงานออกไปยัง ยังจักรวาลแล้วนะคะ ขึ้นไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ คือ โชคชะตาหรือว่าจักรวาลเขาได้รับรู้สิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว แน่นอนนะคะ มันเกิดการเชื่อมโยง แล้วจะเกิดแรงดึงดูด เข้ามาที่คุณอย่างแน่นอนนะ สิ่งที่คุณปรารถนา ไพ่ใบนี้เหมือนเป็นอะไรที่ ลึกซึ้งนะ คือคุณส่งออกไปแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้แล้ว แล้วคุณก็จะได้รับ อืม เหมือนเราอาจจะโสด โสดแบบ ศรัทธานะคะ ศรัทธาความรักว่าเราจะได้เจอ เราเชื่อเหลือเกินว่าเราจะได้เจอความรักที่ใช่ แล้วคุณก็ไม่ขนขวายอะไร คุณก็อยู่ของคุณใช้ ใช้ชีวิตของคุณไป เพราะคุณมั่นใจเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอ เป็นประมาณนั้นเลยนะ คุณเป็นคนที่เยียวยาผู้อื่นได้ คุณเป็นคนที่มีพลังมากๆเลยอะ เพื่อนๆของเราที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีพลัง อย่างเหลือล้น พลังงานดีๆ พลังงานที่ ส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจผู้อื่นได้ เยียวยาผู้อื่นได้ เหมือนชีวิตคุณอะสงบสบายใจ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นไพ่ที่ทรงพลังมากๆเลยนะใบเนี้ย แล้วก็บางท่านบางคนเนี่ย เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของคุณเองก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีเสน่ห์นะคะ ใครอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะ ความรักที่โรแมนติก ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณ คุณจะมีความรักนะคะ คนโสด คนที่จะเข้ามาทำให้คุณแบบตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของความรัก แล้วก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังแล้วก็ศรัทธาเนี่ย คุณ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่คุยอยู่เนี่ย เป็นไปได้ คุณคาดหวังได้นะคะ ต่อให้ตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ในบางท่านบางคน ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณมีอะไรอีกคะ The Tower The Tower อืม ไพ่บอกว่าบางทีคุณอาจจะต้องเสียใจผิดหวังกับความรักในอดีต เพื่อคุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอเนี่ย เปรียบเสมือนแสงสว่าง โลกใบใหม่ของคุณ หรือคนคนนี้อาจจะเข้ามาใน ในช่วงเวลาที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะเข้ามาเร็วขนาดนี้ เจอกันแบบปุบปับก็ได้เนาะ อ่า Page of Pentacles นะคะ บางท่านบางคนมีโอกาสที่จะได้คุยกันไปแล้ว เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ อืม ข่าวดี ข่าวดี เอ่อ ในความรักของคุณเนี่ย นกมองว่า คุณจะเจอกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกศรัทธาแล้วก็มั่นใจ เชื่อมั่นในความรักที่คุณจะได้เจอ เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นในความรักที่เขามีให้กับคุณ คุณจะไม่ลังเลแล้วก็สงสัยในตัวเขา โอ้โห ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ความรักที่คุณ เฝ้าปรารถนาและรอคอยคุณจะได้เจอ ขึ้นหนึ่งเหรียญเนี่ยก็คือความรักจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ความรักจะเป็นความรักที่ มีรากฐานที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรงนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยมีความรักแล้ว ความรักมัน มันไม่แข็งแรงอะนะ พังง่ายๆ จบง่ายๆ จบกันไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า ตัวคุณน่าจะเติบโตในเรื่องของความรักแล้วด้วย แล้วการที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่เนี่ย จะเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย เขาก็เช่นกัน เขาน่าจะเป็นคนที่ รักเป็นแล้ว เติบโตในเรื่องของความรักแล้ว เขาดูแลความรักได้ดีแล้วนะคะ คนที่คุณจะเจอเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นของขวัญ เป็นรางวัลแห่งความรักของคุณที่คุณจะได้เจอ เป็นความรักที่เขาห่วงใยคุณ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาทนุถนอมหัวใจคุณมากๆเลย เขาอ่อนโยนนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห ความรักที่เราเชื่อเราก็ศรัทธา มันมีอยู่จริงๆด้วย ทำให้คุณเชื่อว่าพลังงานแห่งการดึงดูด พลังงานแห่งความศรัทธาที่เรารู้สึกอะ มันมีอยู่จริงๆ แล้วก็เกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวราศีมีน ความรักที่อบอุ่นหัวใจ คุณอาจจะเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คนเจ้าเสน่ห์ คนที่เขาดู สุขุมนุ่มลึก มีเสน่ห์มากๆ บางท่านบางคนนี้เจอกับหนุ่มผมยาวนะคะ หรือมีหนวดมีเคราก็ได้นะ เป็นคนที่เท่อะ เป็นคนที่แบบ สมาร์ทนะคะ ดูดี เก่ง มีความเป็นผู้นำสูง มีหัวใจของการปกป้องดูแลผู้อื่นนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้ด้วยนะ มีพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวราศีสิงห์ ความแตกต่างที่ลงตัว Judgment นะคะ คุณจะได้เจอกับ ความรักที่ ต่างคนต่างเข้าใจกัน คนคนนี้ เขาอยาก เอ่อ เขาทำให้คุณน่ะอยากที่จะเปิดใจที่จะรักเขา เขาทำให้คุณน่ะ ได้เป็นตัวเอง แล้วก็เขาเป็นคนที่ ทำให้คุณน่ะดีขึ้นในทุกๆวันด้วยนะ คนคนนี้ เขาเข้ามาปลดปล่อยคุณออกจาก ความกลัวในเรื่องของความรัก ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ โอ้โห คุณจะเจอกับคนที่เขารักแค่คุณคนเดียว เขารักเขาปรารถนาแค่คุณ เขาไม่ต้องการใครอีกแล้วนะคะ นอกจากหัวใจของคุณเท่านั้น ดูสิคะคนคนนี้ เมื่อเขารักคุณ เขารู้สึกกับคุณ เขาก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว เขาจะไม่เปิดโอกาส ให้ใครเข้ามาในหัวใจเขาได้อีก คุณจะเจอกับความรักที่คุณศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในความรักของเขาได้ คุณจะเจอกับคนที่ เขาทำให้คุณมีความสุขอะ เป็นความสุขของกันและกันนะคะ ทั้งคุณและเขา เขาเข้ามาเพื่อเป็นความสุขในชีวิตคุณ คนที่มีเสน่ห์ คนที่อยู่ด้วยแล้ว ไม่น่าเบื่อ สองถ้วยนะคะ รักแท้ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณก็คือคุณจะได้เจอกับคู่แท้เนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันมากแค่ไหน ในเรื่องของภาษา ในเรื่องของวัย หรือว่าสีผิวนะ ที่แตกต่างกันก็ได้นะ แต่คุณน่ะ คุณจะไม่ปล่อยมือกันเลย คุณจะรักกัน คุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง กับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกถึง ความเชื่อใจคนคนนี้เลยว่าเขาจะไม่ปล่อยมือเราไป เขาจะไม่ทิ้งเราไปไหน เขาจะอยู่เคียงข้างเราอะไรอย่างนี้เลยค่ะ นะ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ นั่นแหละ เขาคือคู่ของคุณนะคะ เราจะรู้สึกเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคนคนนี้รักเรา รักเราจนเขาจะไม่ทิ้งเราไปไหน เขาจะไม่ปล่อยมือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หนึ่งดาบนะคะ ความรักที่ชัดเจน คุณจะเจอคนคลั่งรักนะเนี่ย คนที่แบบ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ แล้วก็มีคุณอยู่ในหัวเสมออะ แบบไม่สามารถที่จะ มาต่อค่ะ พอดีว่าเสียงเขาทำบ้านเนาะ ไปปิดหน้าต่างมานะทุกคน โอเค คือคุณจะเจอคนที่เขาคลั่งรักอะ เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณเสมอ เขามีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ โอ้โห เขารักคุณ รักคุณอย่างอ่อนโยน คนที่พูดจาดี นุ่มนวลกับคุณ ทนุถนอมคุณ เขาจะเป็นคนที่แสดงออก แสดงออกความรักที่เขามีให้กับคุณนะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้เก็บเนาะ เขารู้สึกอะไร เขาก็จะแสดงออกกับคุณ แสดงความรักกับ เอ่อ กับคุณ จับมือ เวลาเดินด้วยกัน คือจะดูแลคุณอย่างดีแล้วเขาก็จะแสดงออกกับคุณแบบชัดเจนเลยว่าเขาห่วงใยคุณ เขารักคุณ คุณคือคนรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะโอบไหล่คุณ คือไปที่ไหนก็คือเขา เขาภูมิใจที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขา เขารู้สึกภูมิใจในความรักของคุณและเขามากๆเลยอะ ภูมิใจที่จะให้คนอื่นได้เห็นนะคะว่าเนี่ยเรารักกันนะ เราเป็นคนรักกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความสุขมากๆเลยอะ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาหลงคุณจริงๆนะเนี่ย ดูไพ่ใบนี้สิคะ โอ้โห หลงเสน่ห์เพื่อนๆของเรามากๆเลย คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ คนเจ้าเสน่ห์ คนที่ดูแบบฮอต ดูเป็นหนุ่มแซ่บสาวแซ่บ มีแต่คนแบบมาชอบเขาอะ อ่า ไม่จำเป็นต้องหล่อ อ่า ไม่จำเป็นต้องหล่อหรือว่าสวยมากนะคะ แต่เป็นคนที่ดูมีอะไรเนาะ โอ้โห เหมือนเขาโดนมนต์สะกดของคุณไปแล้วนะคะ คนคนนี้ รักเหลือเกินนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะยากเย็นหรือว่าจะดูเสี่ยงแค่ไหนนะ เขา เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้ เขารักคุณ เขาพร้อมที่จะเสี่ยงกับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันท้าทายนะคะ ใน ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่างๆ หรือว่าความกลัวของเขาที่เขาอะก็มีความกลัวในอดีตนะคะ ในเรื่องที่จะรักใครสักคนหนึ่ง การเริ่มต้นใหม่ในความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอะคุ้มค่าเหลือเกินที่เขาจะเสี่ยง เขารักคุณไปแล้วนะคะ เขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยวหรือว่าทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะ ที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอกันเนาะ เนี่ยคนคนนี้จะทำให้คุณอะเลิกปิดกั้นตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่ากลัวนะคะ กลัวในเรื่องของอุปสรรคความสัมพันธ์ อยู่ห่างไกลกัน อยู่แตก เอ่อ มีความแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้จะทำให้คุณอะข้ามผ่านความกลัวทุกๆอย่างเลย อุปสรรคในความสัมพันธ์จะเล็กน้อยสำหรับคุณเลยนะคะ คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วเขาก็จะหวงแหนคุณมาก หวงแหนคุณมาก ขึ้นไพ่เดท พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้นะ คนคนนี้ เขาจะจุดประกายคุณ เขาจะทำให้คุณเนี่ย ไม่กลัวความแตกต่าง นะคะ ยังไงดีเดี๋ยวนะคะ นุกจะอธิบายใหม่ คือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณคบกับคนที่อยู่ห่างไกลกัน แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวัยต่างกันมาก ภาษาแตกต่างกันมาก อยู่ห่างไกลกันมาก คือมีความต่างกันทุกอย่างเลย คนคนนี้จะทำให้คุณอะ อยากที่จะลองที่จะรักความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยเจอ คุณอาจจะเจอแต่คนที่ อยู่ประเทศเดียวกัน จังหวัดเดียวกันนะคะ เอ่อ ไม่เคยเจอกับความสัมพันธ์แบบนี้ที่มันมีความแตกต่าง อาจจะเป็นครั้งแรกของคุณที่คุณได้เริ่มต้น สานความสัมพันธ์กับ คนที่มีความแตกต่างกันมากๆอ่ะ อ๋อ แต่เขาทำให้คุณอ่ะ อยากที่จะ ลองดูนะคะ ลองเสี่ยง ลอง ลองมีความรักในรูปแบบที่ไม่เคยมีบ้างอ่ะ อืม ประมาณนั้นเลย เพราะตัวคุณเองอ่ะ ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์อ่ะ มันเสี่ยงมากๆเลยนะคะ มี มันมีความเป็นไปได้ยากมากๆเลย แล้วทีเนี้ย คนคนนี้จะทำให้คุณอ่ะ กล้า กล้าที่จะรักเขา จุดประกายคุณทำให้คุณเนี่ย อยากจะลองความรักใหม่ๆ ที่แตกต่างจากเดิม คนคนนี้เขาจะรักแค่คุณคนเดียวจริงๆนะคะ ถ้าเขามีตัวเลือก มีคนเข้ามาชอบมากมายอ่ะ เขาจะเลือกแค่คุณ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากๆ ไม่ว่าเขาจะมีพันธะภาระอะไรบางอย่างนะคะ ติดหลังมาเขาจะเคลียร์ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา มีพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะ คนต่างชาติก็ได้นะ คนในเครื่องแบบ อืม เนี่ยดูสิคะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะ เพื่อนๆของเราอ่ะ เป็น Queen of Swords เป็นคนที่ตรงแล้วก็ชัดเจนเด็ดขาด เปิดใจยากค่ะ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ แต่คนคนนี้จะทำให้คุณอ่ะ อยากที่จะรักเขา คุณจะมีความสุขมากๆเลยอะ ในเรื่องของความรัก เมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ ความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าคุณ เป็นความรักครั้งใหม่ที่ดู ดูเสี่ยงแล้วก็ดู ดูแปลกใหม่สำหรับคุณ ดูเป็นเรื่องใหม่ๆสำหรับคุณนะคะ แต่คุณอะ ก็อยากที่จะลองเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้ อืม คนคนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณ แตกต่างจากคุณมากๆ เขาจะมาเจอคุณ เขารักคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคย อธิษฐานขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ได้เจอคนที่ใช่ก็ได้ แล้วคนคนนี้คุณก็รู้สึกเชื่อมโยงกับเขามากๆด้วยนะ ขึ้น Queen of Cups เนี่ย พลังงานความรักความรู้สึกดีๆที่ส่งถึงกันน่ะ คุณรู้สึกได้ด้วย ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณก็คือคุณจะได้ สมหวังกับความรักแล้วนะ เพื่อนๆของเราอ่ะ บางคนน่ะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ในชีวิตแล้ว แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ในเรื่องของความรักคุณก็มีโอกาสได้สมหวังด้วยเช่นกันนะ ไพ่ใบนี้หมายถึง ความรักที่สมหวัง ความรักที่คุณปรารถนาที่จะได้เจอ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะสมหวัง คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ เนี่ยนะ ข่าวดีในเรื่องของความรักของคุณน่ะ นกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะว่าคนเราทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะ โอ้โห ความสุข ความรักที่อบอุ่น ความรักที่จริงจัง มั่นคง แล้วก็ชัดเจน คุณจะได้รับ คนที่เขารักคุณอย่างจริงใจ โอ้โห คือคนคนนี้จะรักแค่คุณ แล้วเขาก็ เขารักคุณมากๆอ่ะ คือรักแล้วก็ ทุ่มเทกับคุณมากๆ เป็นอารมณ์แบบ มีเท่าไหร่ให้หมดอะ ประมาณนั้นเลย คนคนนี้ จะทำให้คุณอะ หลุดออกมาจากความกลัวได้นะ ในเรื่องของความรักในอดีต ถ้าคุณเคยเจ็บมามากๆ คนคนนี้จะเข้ามา เยียวยาหัวใจคุณ จะทำให้คุณอะอยากที่จะรักเขา คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่รักคุณอย่างจริงใจ แล้วก็อยู่เคียงข้างคุณทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทุกข์หรือสุข เขาไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลยนะ อืม โดดเด่นขึ้นมานะคะ เป็น สามไม้นะคะ คนทางไกลก็ได้ หรือว่าความรักที่คุณเฝ้ารอ สิ้นสุดการรอคอย คุณจะได้เจอแล้ว ความรักที่คุณ ปรารถนาที่จะได้เจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณนะคะ สมปรารถนา ตามที่คุณร้องขอแล้วก็อธิษฐานไป ขอแค่คุณอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในเรื่องของความรัก คนคนนี้เขาจะมาแล้วนะคะ ด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณส่งออกไปนั่นเองเนาะ นี่ก็คือเป็นข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ได้รับพลังงานที่ดีกลับไป แล้วก็ขอให้เกิดขึ้นกับคุณโดยเร็ววันนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ค่ะตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ